หนึ่ง สอง เอาเลยตบปิวเลยครับ <laughs> ปิวตลอด กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับเราช่องแอบสตูดิโอแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาตบกันนี่ ตบกันเห็นนี่ครับในกำลังจะตบเลย อันนี้เป็นเกม เกมนะครับมันจะเป็นเกมแบบ เคยเคยเห็นไหมอย่างเช่นแบบรายการ ของฝรั่งครับพวกอเมริกาพวกนี้มันก็จะมีแบบว่าตบเนี่ยตบละ มันก็จะเป็นการแข่งขันการตบใครใครตบได้ ดีกว่ากันหรืออะไรพวกนี้ครับก็ชนะไปเนาะ ใช้ความแรงอะไรเงี้ยเป็นเกมที่ง่ายๆครับเราก็เล่นแบบ เนี่ยมันจะมีแบบขีดให้เรา กดนะครับเนาะ นี่ ตบมันเลยนี่เห็นไหม <laughs> ดูดิ โอ้แพ้แน่นอนเนี่ยตายละเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่ รอสักครู่นะครับเกมนี้มันก็จะมีแบบ เป็นให้เราแบบสู้กันน้ำ Battle Royale อย่าง โดยการตบนะนะใครที่ วัดใจกันใครกดได้ดีหรือว่าได้ไอ้สีเขียวหรือพลังการตบได้ดีก็สามารถที่จะ เป็นฝ่ายที่จะชนะได้ครับเนาะมามาสู้กันใหม่ สักตั้งอีกรอบหนึ่ง มาเลย นี่ครับอันนี้มันก็จะเป็นมันก็จะมีแบบว่าให้เราอัพเลเวลพลังเนาะ อย่างเช่นพลังการตบอะไรครับขึ้นมา ประมาณสามสิบแปด <coughs> ขีดอะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็หมายแล้วให้เราเสียเงินนะอันนี้ จะสังเกตได้ว่าข้างบนมันจะเป็นเหรียญคอยครับให้ ให้เราสามารถ
ซื้อเพิ่มพลังและซื้อเพิ่มชีวิตได้นะครับ
รอบนี้คงไม่รอดแน่นอนนะ ดูจากท่าละ มันจะมีแบบว่าถ้าใครอยากได้ แรงตบแรงๆก็ให้ดูวิดีโอนะครับเนาะ ก็คือมันก็จะได้แบบ พลังที่แรงขึ้นนะครับแต่ผมจะไม่ดู นี่พอดีตบแรงๆมึง <laughs> ตายแน่กูตายแน่นอนปิวเลยมึง <laughs> โอ้ก็แพ้ไปอีก เอาไหมเอาไหม อีกสักตา เดี๋ยวขอเพิ่ม พลังการตบก่อน เพิ่มหัวใจด้วยเนาะเป็นหกร้อยแล้วครับ แล้วก็เพิ่มอีกอ่ามาคราวนี้หกร้อยสิบสี่แล้วมึงตายแน่ มากระตีลังกากระโดดตบ <laughs> ปากเจอเลย โอ้โหมันก็ตบแรงใช่ย่อย <laughs> ตอนนี้ ปากเจอตอนนี้ อีกทีนึงต้องให้ได้หกร้อยสิบสี่ครับมันจะได้ปิวเลย มา มากระโดดตบปิวเลย <laughs> ชนะ มาอีกคนหนึ่งโอ้ อันนี้ตาลุง เค เอฟ ซี ครับ มาเลยอย่างแรกคือขอเพิ่มพลังงานตบก่อน เหลือ สี่พัน เก็บไว้ก่อน มา เอาให้ได้ ตบ <laughs> เต็มเต็ม ตีลังกาตบโอ้มันตบแรงเฮ้ยตายละ ไม่รอดแน่คราวนี้ ลุง เค เอฟ ซี นี่ ตีลังกา ตบสุดแรงเกิดโอ้เหลืออีกสี่เจ็ด ปากยังเจอเรานี่ช้ำนะครับโอ้โหลอยเลยครับ ลอยริ้วริ้วเลย เอาไหมเอาไหม มาเริ่มกันใหม่ คราวนี้ โอ้ถ้าใช้ power เพิ่ม power มันจะต้อง สองพัน ขึ้นเนาะยอม มา ยอมอีกอ่ะเหลือเก้าร้อยช่างมัน มา พร้อมจะตบแล้วแน่แน่มีการท้าทายตบหน้าตัวเองนั่นน่ะท้าทาย เดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวเจอ มานี่หมุนตบ หมุนปิวเลยสิ มาเข้ามาโอ้โหจะตายแล้วมันตบแรงนะเนี่ย แต่ไม่รอดครับเดี๋ยวเจอแน่ มาเลยนี่กระโดดตบปิวเลยครับ ชนะ โอเค โอเคมาเจออะไรครับ ไอ้นักสืบเหรอนักสืบทำไมหน้าอย่างเงี้ยมา อันนี้มันต้องโหดแน่เลยขอเพิ่ม power ไว้ก่อน เอาละ พร้อมละ กด นี่นี่เย็บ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 ตบอืม โอ้ปิวครับหมุนเลยสามร้อยหกสิบองศา โอ้โหมันก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน โอ้ยทำไมหน้าเจออย่างนี้ เอาเลย อีกครั้งหนึ่งไม่กลัว ตบปิวเลยครับลอยเลย ชนะ อย่างน้อยก็ได้แค่ตาช้ำ ไม่เป็นไร มาคราวนี้ได้เงินโบนัส นะครับพอเล่นเรื่อยๆมันก็จะมีแบบว่า ให้เราผ่านด่านต่างๆมันก็จะมีโบนัสให้ครับ เราก็ตบเลยมันได้สามครั้งนะครับเนาะ ต้องตบให้ได้ถ้า ถ้าตบไม่ครบตามกำหนดมันก็จะไม่โบนัสนะครับนี่ โอ้โหชนะใสๆสองครั้งเอง เพราะเราเพิ่มพลัง นะครับพอได้ปุ๊บมันก็จะได้เสื้อใหม่แล้วก็ พลังการตบก็จะแรงขึ้นเนาะมันจะมีแบบ ท่าต่างๆ special ในการตบ slap นะครับ special mega slap อะไรเงี้ย ถ้าเราจะเปลี่ยน เป็นในตัวนี้เลยเราก็กดตัวนี้เข้าไปแต่ต้องดูวิดีโอเนาะ ถ้ากดไปปุ๊บอะไรเงี้ยมันก็เสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้เลย แต่ผมยังไม่เปลี่ยน มา ต่อไป มา เจอใครอ่ะโอ้ยคนแก่ ฟันมีไหมเนี่ยโอเคไม่เป็นไร แต่เขาอาจจะฝีมือดีก็ได้ใครไปรู้ แต่เราจะไม่ประมาทครับ เราจะ เพิ่มพลังเพิ่ม หัวใจด้วยมา ลุย ค่าตบเจ็ดร้อยสองลุยเอาได้แค่หกร้อยช่างมันตบไปก่อน มา มาเลยแก อันนี้ยับยับอู้ตบโคตรแรงเลยสัตว์ มานี่ ตบโหเราแพ้แน่ตอนนี้รู้เลยรู้ชะตากรรม ตายแน่ต้องปิวโอ้มัน โอ้โหเป่าแล้วตบนะแยบแยบ นั่นแน่เต้นเต้นเต้น เอาใหม่เอาใหม่พลาด มาคราวนี้เพิ่มอีกมา เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด กดโอ้โหไม่ ไม่ได้เจ็ดร้อยไม่เป็นไร มาตบนี่โอ้โห อันนี้คือ ถ้าตบโคตรแรงอะแกแล้วยังแรงอีก กินอะไรเก๊กคูนะครับลุง <laughs> โอ้โหมันยัง ยังอยู่ยังอยู่ลุงยังอยู่ครับลุงยังอยู่นั่นนั่นนั่นโอ้โห นั่นแน่ยังเต้นผิวผิวมาก เอาใหม่เอาใหม่ ลุงนี่เก่งเว้ย เอาพลังนี่แหละ เอาขอเจ็ดร้อยขึ้นเลยสามสิบแปดละ เอาดีๆเอาดี มาเจ็ดร้อยสามสิบสามมาเลยคราวนี้รอดแล้วมาปากเจอเลยลุง โอ้โหลุงตบหืมอันนี้ ท่านี้สุดยอดครับ ลุงไม่รอดแน่ ไม่รอดแน่ลุงนี่กระโดดตบลุงปิวเลย <laughs> ฟันร่วงแล้วลงอีก อ่า โอ้โหต่อไปเจออะไรอ่ะ วัยรุ่นโอ้โหเจาะอะไรบ้างอะเจาะหูเจาะจมูกมาไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนนะ เราขอเพิ่มพลัง แล้วก็หัวใจโอเค คราวนี้ลุยเต็มที่แล้ว มาเลยมานี่ยับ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 ตบอืมปิวเลยสิมึงหมุนตัวเลย ระวังมันโอ้โหแบ็คแฮนด์ โคตรแรง เอาตั้งสติครับสมาธิ กด นะโหตีลังกาปิวเลยครับข้ามเชือกไปเลย ชนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยอะไรเจออะไรอ่ะ สู้กับอะไรอ่ะมีแค่กางเกงลิงเหรอ โอเค มา นี่เราต้องโกงไว้ก่อนครับเพิ่มพลังไว้ก่อนไอ้พวกนี้ประมาทไม่ได้นั่นแน่ๆจะมาเชือดจะมาเชือด มาจะเชือดแล้วนี่ตบแม่งเลย <laughs> เดี๋ยวเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดได้เดี๋ยวแป๊บเดียวตายโอ้โหมันสกินนิดเดียว เหลือร้อยเลยตาปามนะครับ อ้าวตีลังกาปิวไปเลยไปชายหาดเลยไป ไปที่ไหนกลับไปทางไหนไปทางนั้นโอเค นะครับตอนนี้มา ถึงขั้นลุ้นโบนัสละ ตบนี่ปลาโอ้โหตบปลาตัวร่วงเลย พลังการตบนี่แรงจริง ตบอีกทีนึง อีกรอบนึงถ้าจะ ไปละ กระโดดตบเหลือแต่ก้าง <laughs> สบาย ได้อะไรมาชุดอะไรครับโอ้โหอะไรอะ New Skin Unlock นะได้ชุดอะไรไม่รู้เหมือนชุดสูท อ่ะดูซิท่าเป็นไงโอ้โหไฟลุกดูครับ ตบ เฮ้ยอันนี้ถ้าจะแรงเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมผมขอดู ผมขอเปลี่ยนชุดก่อน แป๊บนึง มากลับมาอีกครั้งครับเปลี่ยนชุดเรียบร้อย โอเคเฮ้ยเจออะไรเหมือนบุตรีเลยว่ะ แต่เราจะ ไม่ต้องกลัวมันเราจะเพิ่มพลังงาน เพิ่มนี่หัวใจมาเพิ่มทีละรอบแน่แน่แน่เชือดเชือด ไม่ต้องหรอก กูจัดให้นี่ตบเลยเป็นไง ดูมันโอ้โห โอ้โหกำลังประสานฝ่ามือตบ จะรอดไหมเนี่ยเราโอ้โหเหลือแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดไม่รอดแน่แล้วอ่ะ ตีลังกาตบนอกจากจะให้มันพลาด ทำไงดีโอ้ยเรารอแลละแต่ละอุ๊บมันแยบแยบตบแล้วโอปิวเลย ไม่รอดแล้วเก๋ ไม่รอดครับ เอาใหม่เอาใหม่ one more time มา try again try again มา เพิ่มไม่สนเพิ่มอีกรวยรวยอ่ะพอละจบ มาแปดร้อยกว่ากระโดดตบ โอ้น่าเจอเลย <laughs> สั่งสอนมันโอ้ยเอือตาช้ำใจเย็นใจเย็นอันนี้มันเลื่อนเร็วมันเลื่อนเร็ว ตายนะมึง กระโดดยิงกาตบปิวแล้วล่องรีบลอยไปเลย ชนะ เฮ้ยเจออะไรอ่ะ เฮ้ยเหมือนคาบุกิโดเรมอนเลยวะ <laughs> มา แต่เราจะประมาทไม่ได้ครับ พวกนี้มันจะ up level การตบเรื่อยๆเนาะค่าพลังงานก็จะสูงขึ้น แล้วก็ up skill การตบเรื่อยๆครับ ตามสมาธิ หนึ่ง ชู เอ้ากด นี่มือตบโหปิวเลย <laughs> ล่วง นอนหงาย โอ้โหมันตบอีกโอ้โหแล้วแปดสิบหกแรงมากเลย แต่อย่ากันนั้นเลย เอาละหนึ่ง สอง เอาเลยตบปิวเลยครับ <laughs> ปิวละลอยทับคนดูเลย <laughs> คนดูก็ยังไม่เว้นนะ โอ้โห เจออะไรซามูไรญี่ปุ่น มา ลูกพี่นี่ไทยแรงนั่นนั่นนั่นมาเลย เดี๋ยวก่อนนะ อือกระโดดตบนี่โหปิวเลยหมุนตัวเฮ้ยหน้ายุบ ไอ้เหี้ยหน้ายุบโอ้ โอ้โหมันแรงเหมือนกันครับเดี๋ยวเจ็ดเลยโอ้น่าเจอเลย เราต้องเอาให้ได้ครับคราวนี้เราให้ปิว เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเออไปอยู่ไอ้ตบแป้งปิวสมุไรปิว ไปเลยเตโบก มาไดโมนัสพอดีเฮ้ยตบทีวีว่ะเฮ้ยตบได้ไงวะเนี่ย นั่นน่ะเย็บเย็บเย็บตบอีกทีนึงเฮ้ยมีรูปอะไรขึ้นอ่ะอ๋อ โลโก้นี้รู้เลย ตบอีก อ่าตีลังกาตบเท่เลย เรียบร้อย โอ้โหได้ชุดใหม่ครับ New Skin Unlock ครับ ดู Special Mega Swag ครับการตบของมัน นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่เล่นลีลาตบโหมือไฟมือไฟ ยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนเอาไว้คราวหลังเนาะ เอาไว้คราวหลัง นี่ครับก็ถ้าใครกดใครมาก็มาลงกับเกมเนี่ยครับไม่ต้องไปลงกับคน ลงกับเกมนี่ตบตบหน้าเลย ประมาณนี้ครับ ก็ในตัวเกมก็จะมีประมาณนี้ครับนอกจากตบกันเพิ่ม power พลังในการตบเนาะใครเหนือกว่าก็คนนั้นก็ชนะไปเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ช่องแอบซูโอมีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเนาะเป็นกำลังใจพวกเรานะครับจะได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ให้เพื่อนๆได้สนุกสนานต่อไปนะครับเนาะ งั้น พวกเราก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ